โอ้ยสุดยอดเลยจริงๆนี่นี่
โอ้
อ่ะเดี๋ยวมาพูดคุยกันเล็กน้อยแล้วกันนะคะก็สำหรับน้องคชา
ครับ ครับ
วันนี้ Meet and Greet with Prince คชา รู้สึกยังไงบ้างเออถามความรู้สึกหน่อย
ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าได้เห็นแฟนคลับหลายๆคนมากขึ้นบางคนอาจจะมาเคยเจอกันแล้วตอนนี้เราได้เห็นคุณมากขึ้นละเรารู้ว่าเวลาคุณหลุดเนี่ยมันเป็นยังไงถึงเวลาเราไปเผาได้ในรายการ
เออ
แล้วแล้วผมก็เห็นด้วยนะเนี่ย
เห็นอะไรครับ
เห็นตอนหลุดไง
อ๋อ
ตอนเช้าไงตอนเช้าไง
อ๋อ
อะไรเนี่ย
แม่เล่นแต่ละมุกเดี๋ยวเลย
อะไรวะ
นะอาจารย์บอกว่าวันนี้ได้เห็นเลยยิ่งเฉพาะโดยโดยเฉพาะฐานของคชาเอง
ครับ
นะคะฐานที่สามคชาเลยได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วคะแนนเนี่ยมันสำคัญกว่าคชามากเลย
จริง
นะแต่ละคนโอ้โห ล้างคชาเหมือนคชาไม่มีตัวตนเลย แบบไม่สนใจแล้วอ่ะขอคะแนนไว้ก่อนเออคงจะรู้ว่าสีไหนนะที่ได้แบบว่าพรมวิเศษไป นะคะอ่านี่ก็คือความรู้สึกของน้องคชา มาถามทางด้านของน้องเฟรมบ้างดีกว่า
ครับผม
วันนี้ได้มาเป็น guest ใน Meet and Greet with Prince คชา
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
ว่าไงครับคุณเฟรม
ก็ แฟนคลับคชาน่ารักนะครับ
เออ
ขอขอเป็นแฟนคลับผมได้ไหม อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณ
เอาแล้วไง
เดี๋ยว
ครับผม
ล่ะเอาแล้วไง
ยังไงเรา
เออ
ถือโอกาส ถือโอกาสขายของเลย ยี่สิบหก เดือนนี้นะครับ ยี่สิบหกพฤษภาครับผม คอนเสิร์ตเราเองครับผม
อ่า
อย่าลืมซื้อบัตรไปชมกันทุกคนครับ
อ่าอย่าลืมนะอย่างนี้ไม่ไม่กลัวเฟรมแย่งแฟนคลับไปเหรออาจารย์
ยังยัง ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ยังไงเรา เมื่อเช้ายังอยู่กับเราอยู่เลยพอเฟรมมาไปหาเฟรมซะงั้น
รักทั้งคู่รักทั้งคู่นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเฟรมมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้กับน้องเฟรมหน่อยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเฟรมได้ไปพักผ่อนกันก่อนนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวน้องคชาเนี่ยก็จะมีเพลงมาฝากกันด้วยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะมีเพลงมาฝากกันได้ข่าวว่าน้องคชาจะเอาเพลงของเขามาร้องด้วย เขาก็เลยบอกว่าจะเอาเพลงมาร้องทั้งทีเนี่ย อะไรอะ อะไรเหรอ มันอะไรกันอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยจะเอาเพลงของเขามาร้องทั้งที
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ต้องให้เขาได้พูดอะไรหน่อย
มา
นะเพราะฉะนั้น